กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านกันนะผมก็กลับมาพบกับผม YuGiTo อีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานเราชี้แจงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็วันนี้อ่ะคลิปนี้ก็จะไปไวกันนิดนึงนะครับผมก็มีเวลาน้อยนะผมต้องเอ่อทำปกแล้วก็ตัดคลิปด้วยนะผมก็ขอประทานโทษในการแบบ เอ่อเวลามันเร่งรีบหรือว่าคลิปมันสั้นด้วยนะผมก็ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็อย่าลืมเข้าสู่ระบบนะครับผมท่านใดที่ต้องการจะเติมเข้าสู่ระบบก็สามารถเติมได้นะผม ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่สามารถมาจัดจองกันได้นะผมณเวลาที่ผมอัดอยู่นะครับผม และท่านใด แล้วก็ตอนนี้มีคลิปวิดีโอสอนเติมแล้วนะผมก็สามารถมาดูได้นะผม เช็คเครดิตก็เช่นเคยผมสามารถเช็คได้ที่ตรงโปรไฟล์ของเรานะครับผม <coughs> โอ้ยและท่านใดต้องการจะร่วมกิจกรรมก็สามารถเอ่อ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะผมก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้วผมก็เม้นกันเยอะนะผมแล้วก็ขอโทษในการเสียเวลาด้วยนะผม ก็จานหลักของเราวันนี้นะครับไปเลยนะครับผม ของเราวันนี้ก็คือ S C A R บวก A S G N I O เจ็ดหนึ่งนะครับผมอีกครั้งนะครับผม S T A R บวก A S G N I O เจ็ดหนึ่งนะครับผมกดเลยนะผม ก็ถ้ากดไปแล้วมันก็ได้ขึ้นไปแล้วครับผมก็พอดีผมกดรับไปแล้วนะครับผมพอดีลืมกดอัดได้ขอประทานโทษนะครับผมก็ เอ่อ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเจอกัน